ตกลงหาวนี่พี่น้องดีว่าไม่ดี การหาวนี่ก็คือมาจากเชตันไม่เหรอ อ่านบีก็บอกว่าถ้าไม่ปิดปากมันมันเข้าไปในปากนั่นเชตัน อืม พอดีเลยข้างในหนูยังมั่งเร็วกันพี่น้องนะพอห้าวทิ้งข้างนอกเข้าไปแล้วพบกับครูมันก็ <laughs> โกงอยู่ในนัวพี่น้องที่นั่น เพราะฉะนั้นนบีสั่งว่าเวลาหาวให้เราปิดปากเยอะ พอปิดปากปั๊บที่นั่นมันเป็นประเด็นว่าเราใช้มือขวาปิด หรือใช้มือซ้าย ตรงนี้นี่ประเด็นตรงนี้ คันเลยตรงนี้เองอุลามะ มันมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่สองกลุ่มเนาะ กลุ่มที่หนึ่งมองว่าไอ้หาวนี่มันมาจากชัยตัน กับมาจากชัยตันนี่มันมันมัน มันเกี่ยวพันกับชัยตันล่ะนะเนี่ย เสร็จแล้วก็ทำผือพี่น้องให้ชายมือซ้าย อ่าให้ชายมือซ้าย เนี่ย ไอ้ส่วนบางส่วนบอกว่าที่ให้ใช้มือซ้ายนี่เพราะมองว่าเป็นเรื่องอิสติกซานเป็นของคือยี่ ของคือยี่นี่ของซกปรก ไม่เหมือนกับขี้เหยี่ยว ขี้เหยี่ยวนี่ของซกปรกจริงๆนี่คือมือซ้ายแน่นอนไม่ขี้ลับเนาะ แต่พอหาวนี่มันซกปรกกันมันอิสติกซาดกันมันคือยี่กันแต่ของมะนาวีมองไม่เห็นในเชตันนี่ เลยอุลามะกลุ่มที่สองว่า มือขวาก็ได้ อ่าใช้มือขวาก็ได้ ก็สรุปสั้นๆว่าถ้าหาวปิดด้วยมือขวาก็ได้ปิดด้วย มือซ้ายก็ได้แต่ทางที่ดี ที่อิหม่ามกอซาลีแนะนำนี้ก็คือ ให้ปิดด้วยมือซ้าย อ่าถ้าไม่ปิดนั้นข้าวเป็นยานเลยพี่น้อง <laughs> ปิดนะมือขวาก็ได้มือซ้ายก็ได้ อ่าแต่ถึงปิดลังมือว่าหน้ามือลาวแล้วว่าที่นั่นเนาะ อ่าอย่างลาวเลยพอปิดเร็วนี้อิหม่ามกอซาลีการแนะนำต่อไปลาพี่น้องว่าให้ปิดด้วยลังมือลังมือซ้าย อ่าลังมือซ้าย โอ้เลยใส่ปิดลังมือละโอ้ต้องการเอาอิชาระว่าปิดลังมือนี่พี่น้องเลยกับพลักออกไปนี่ตอลอมาตลอกันชัยฏอนนะเพื่อคว้างกันหญ้าข้าวมาเกจานไปตะต้นอ่าเนี่ยหยิกชัยตันไปด้วย เอาแล้วถ้าหากว่าไม่ไม่ล้างมือละพันนี่เลยได้หรือไหม พันนี่ก็ได้เหมือนกันไม่ใช่ล้างมือพี่น้องอ่ะปิดกับหน้ามือนี่แหละ ไอ้นี่ก็หาเซนอาศัยสุนัตเลวได้พุทธบุญสุนัตเลว แต่คะแนนนั้นโน ไอ้นูมัน เลื่อมไปสังอีดนะไอ้ล้างมือเนาะนะมันดีกว่าไปสังอีด แต่ปิดด้วยกับ ฝ่ามือก็ถือว่าหาเซนได้รับผลบุญสุนัตเหลวเหมือนกัน สรุป ได้สุนัตในการปิดปากปิดกับไอ้ใดๆก็ได้ให้ปิดนี่ อ่า ฮะปิดกับอะไรไม่ใช่มือก็ดีนะไอ้ใดๆก็ได้ให้ปิดนี่ ได้ผลบุญแล้ว แต่ถ้าให้ได้มากให้ได้คะแนนเต็มสิบให้มีคะแนนเก็บที่ดีเหมือนระเบียบการที่อิหม่ามกอซาลีแนะนำก็คือชายหลังมือซ้ายนะเลยก็ปิด เพื่อต้องการที่จะโตโลพลักชัยฏอนในอกไปจากเรา เนาะ